คนที่เกิดมาพอโตขึ้นได้บวชนะได้บวชนี้เขาแสดงว่า เขาเริ่มห่างไกลจากกิเลสนะหนึ่งไม่ต้องมีคู่ไม่ต้องครองเรือน นะสองถ้าศึกษาธรรม ธรรมะก็สอนเรื่องกิเลสของใจเราเนี่ย นะ ถ้าเราทำได้ ชีวิตของผู้มีบุญผู้มีศีลมีธรรมก็จะมีความสุข นะมีความสุข หายห่วงนะไม่ค่อยมีห่วงเยอะ อย่างนักบวชถ้าบวชตั้งแต่เด็ก หนึ่งไม่มีคู่ครองนะเขาไม่มีห่วง มีแต่พ่อแม่ก็ดูแลบุญกุศลที่มีสร้างสมก็ ให้ถึงพ่อถึงแม่ นะเพราะไม่มีห่วง พอไม่มีห่วงเขาไม่มีลูกก็หมดห่วงไปนะถือว่ามีบุญ นะไม่มีลูกไม่มี อะไรมากมายนะ ไม่มีห่วงหลายห่วงทีนี้มาอยู่ที่ใจของเรา ความยึดติดอีกนะเมื่อไม่มีห่วงภายนอก ห่วงภายใน จิตใจของเรา นะพูดยาวมาถึง นักบวชนะตั้งแต่ฆราวาสฆราวาสก็ทำใจไป นะเกิดมานะกิเลสตัณหามีคู่มีครอง แต่ก็อยู่ในศีลห้าให้ได้นะสำหรับฆราวาส มีคู่ แล้วก็ศีลห้า พยายามให้ได้นะถ้าไม่ได้ไหนไม่ได้ก็ พยายามมีธรรม ศึกษาธรรมในใจให้เกิดขึ้น นะแล้วก็จะ ไม่ใช้อารมณ์ในการใช้ชีวิต ชีวิตของเราก็จะมีความสุขตามศีลตามธรรมที่เรามี นะ แต่ถ้าเรา นะอยู่เป็นนักบวชนะไม่มีห่วง นะ ตัดกิเลสตัณหา นะราคะ แล้วก็ตัดห่วงนี่เขาเริ่ม ตอนแรกนะคนที่เขา อยากจะมีคู่เขาก็ถือว่ามีความสุข ไอ้นักบวชที่ ไม่มีคู่ แต่พอคิดดีๆมันก็มีความสุขนะไม่มีภาระ ไม่มีห่วงคล้อง รอยรัดพันธนาการ แต่มีอารมณ์อีกนะ ปุถุชนนะเราก็ต้องมาขัดเกลาอารมณ์โลภโกรธโลภหลง นะความยึดมั่นถือมั่นอีกนะ มัน ปลดมานะเรื่องห่วงภายนอกมาห่วงภายในนะทุกคนมีเหมือนกันคือภายใน คือจิตใจความยึด ความผูกพันที่จิตที่ใจ นะตอนนี้เรากำลังประพฤติปฏิบัติ ให้มันเป็นบุญที่สุดในพระพุทธศาสนา หัวใจที่บริสุทธิ์หมายถึงหมด กิเลสตัณหา หมด อารมณ์รักโลภโกรธหลงนะ ดังคำสอนของพระศาสดาอันนี้คืออานิสงส์บุญใหญ่ นะ บุญใหญ่ก็คือมีหัวใจ มีเข้าใจในชีวิตนะเข้าใจในกิเลสตัณหา แล้วก็สู้กับมันได้ มีหัวใจเป็นบริสุทธิ์สะอาด นะอานิสงส์บุญใหญ่ นะบุญใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ อยู่ที่การศึกษาการพิจารณาประพฤติปฏิบัติ ให้เห็นตัวเองมานะถ้าเราไม่ได้เป็นนักบวชเราก็ไปพิจารณา หาเรื่องของ ผู้อยู่ในฆราวาสนะเรื่องของนักบวชก็พิจารณา มากขึ้นมาอีกนะจนบริสุทธิ์จริงๆที่บอก สงฆ์นะเป็นเนื้อนาบุญนะบุญก็คือใจแล้วก็ความรู้ คือวิชา ที่สามารถ ชนะกิเลสนะวิชาของ พระธรรมวิชาจารณสัมปันโน เมื่อ มีอานิสงส์ มีบุญ เข้าเครื่องพลังงานบุญ อันจิตใจที่บริสุทธิ์นะ ที่เรียนมานะเรียนจากที่ไหนเรียนจากใจของเรา เรียนจาก อารมณ์ของเรา ที่มันเคยเป็นอย่างไรนะเราศึกษาเรียนอยู่ในตัวเรานี่แหละ เราจะออกจากความโกรธ อารมณ์ของเราได้อย่างไร เมื่อออกได้วิธีไหนเราก็ เรียนศึกษามาจนจบนะหมดกิเลสตัณหาในใจ เราก็มีวิชาตัวนี้ นะ ที่เป็นบุญ นะ บุญก็คือความรู้ การประพฤติปฏิบัติและเข้าใจนะเข้าถึงในหัวใจชนะใจชนะกิเลส นะเหมือนกำลัง เรียนตัวเองให้รู้ให้จบนะวิชานี้เรียนจบนะ จบ ไม่ต้องมีเวรไม่ต้องมีกรรมไม่ต้องมาเกิด นะไม่ต้องตาย นะ ไม่ต้องแก่ นี่คือจบนะ ในวิชาแห่งชีวิตในพระธรรมคำสอน แต่ถ้าเราเรียนวิชาอื่น นะเดี๋ยววิชานู้นเข้ามาความรู้อันนี้เข้ามา รู้นี่รู้นั่นนะรู้ไม่จบ นะ หลายวิชา แต่ไม่ได้เรียนรู้ตัวเองนะพระธรรมคำสอน เรียนรู้เพื่อ รู้จักตัวเรารู้จักอารมณ์ รู้จักไม่พอต้องจัดการกับมัน นะปฏิบัติ จิตใจแล้วก็นำไปปฏิบัติ กับการใช้ชีวิตจริงๆนะ สำคัญหรือเปล่า นะ บางคนก็ไม่สำคัญ นะ แต่พระศาสดาพระธรรมคำสอน นะนี่คือเรื่องที่เอามาสอนในพระพุทธศาสนา นะเรื่องต่อไปก็เรื่อง ประวัติพระพุทธเจ้า ต่อไปก็เรื่องนะ ถ้าเรา มีใจสะอาดแบบนี้นะ เราก็จะดูแลตัวเองได้นะ ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดวินัยไม่ผิด อะไรมันก็รู้อยู่ที่ใจนะอยู่ ก็คือธรรมะ เป็นกฎเป็นเครื่องป้องกันนะเมื่อเราประพฤติปฏิบัติได้ มันก็จะเป็นเครื่องป้องกันเรา นะให้เรามีความสุขที่จริงคนเราเกิดมามีความสุขถ้าเราทำได้อย่างนี้ ที่บอกนะตั้งแต่เกิดมาแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นธรรมชาติของ ชีวิตพอโตขึ้นมันก็มี กิเลสตัณหาเข้ามานะเห็นรูปสวยรูปงาม นะรูปเสียงกลิ่นรสก็ฟังเพลงก็เพราะ ดู รูปก็สวยนี่มันเริ่มเกิดกิเลสขึ้นมานะ แต่ถ้าเราจัดการกับมันเสียก่อน ชีวิตของเราก็เกิดมาเอาชนะพวกนี้ได้ เราก็เกิดมามีความสุขแล้วก็มีบุญ นะแล้วก็มี บุญก็คือความสุขและทำให้จิตใจเราก็มีความสุข มีปัญหาก็สามารถผ่านไปได้ นะมี ก็บททดสอบนะเราก็ผ่านได้นะ ความทุกข์ก็คือบททดสอบนะบางคนคิด อีกแง่หนึ่งก็คือมีวิบากกรรม นะมีเจ้ากรรมนายเวรถ้าเราผ่านได้ เราก็ผ่านบททดสอบ ของเจ้ากรรมนายเวร นะเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราเสียใจบ้าง นะ หรือคนที่เรา ไม่ชอบเขาไม่ชอบเราบ้างนะ อันนี้ ถ้าเราผ่านได้ก็กลายเป็นข้อสอบของใจเราไปเลยนะ มันก็ทำให้เรา มีความรู้สึก เสียใจ แต่ก็ปล่อยมันไปได้ไว นะหรือที่เรียกว่า หัวใจ มันเจ็บปวด นะแล้วก็หายจากความเจ็บปวดหายได้อย่างไร มันหายเพราะว่า ได้สติขึ้นมาได้ปัญญาคิดว่าความเจ็บปวด เรานึกอยู่ในเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวด เราก็จะจมอยู่กับความเจ็บปวด แต่ถ้าเรามีสติปัญญา ทำใจของเรา ให้เฉยนะให้เจ็บปวด แล้วก็ให้มันผ่านไปนะความเจ็บปวดนั้น ต่อไปสิ่งที่มันเจ็บปวดเข้ามาเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเจ็บปวดอีก นะ ไม่ใช่คนทายด้านนะไม่ใช่หัวใจทายด้าน แต่มัน ไม่อยากเจ็บอีกต่อไปนะกับความอะไรครับ บางคนก็กับลูกนะบางคนก็สามีภรรยา บางคนก็กับเพื่อน เพื่อนทำให้เสียใจนะก็เจ็บปวด เพราะเป็นเพื่อนรักกันมากนะหรือลูก นะลูกก็ เรารักเขามากแต่เขาไม่รักเราเลยเขาก็รัก ตามใจของเขานะมันก็เลยทำให้พ่อแม่เจ็บปวด เราจะดูว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเราจะดูว่าเป็นบททดสอบใจนะของเรา นะแต่ถ้าเราดูว่าเป็น บททดสอบ ให้หายเจ็บปวดได้นะ มันก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวดอีกต่อไป หัวใจนี้ก็ เหมือนไม่มีความรู้สึกไปนะเพราะมันเจ็บจน มีสติเจ็บจนมีปัญญา ไม่อยากทรมานนะหัวใจ ไม่อยากทรมานความรู้สึก นะก็ต้องปรงวางนะปล่อย ไปตาม ที่หัวใจผ่านมันไปได้นะอันนี้ เมื่อเราประพฤติปฏิบัตินะพิจารณาอยู่คนเรา มีความเจ็บปวดไม่เหมือนกัน นะแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราหยิบความเจ็บปวดของเรานั้นขึ้นมา เห็นเป็นครูก็ได้ เห็นเป็น กรรมก็ได้ หรือจะเห็นเป็นบททดสอบให้เรา ผ่านมันดีกว่า นะดีแล้ว ที่มันมีทุกข์ ถ้ามันหายทุกข์พ้นทุกข์ได้เมื่อไหร่ ถือว่าเราหัวใจ ไม่มีตัวตนมากขึ้นคำว่าไม่มีตัวตนคือไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไร กับชีวิตมากนักนะชีวิตก็เล่นไป ผ่านมันไปให้ได้ นะ ผ่านมันไปให้ได้นะ บางวันหรือ ประพฤติปฏิบัติแล้วนะ ให้มีความสุขเห็นความทุกข์ก็เป็นความสุขว่า เราต้องเจ็บอีกแล้วนะ จะทำอย่างไรไม่ให้ความรู้สึกเราเจ็บ อยากให้มันหายเจ็บหายทรมานความรู้สึกหัวใจนี้ นะ ดีกว่า และต่อไป ลองดูว่าใครมีความเจ็บปวดเรื่องอะไรนะ หรือไม่มีเกิดมาไม่มีก็ดีนะคนไม่มีความเจ็บปวด ก็ดีไปนะ คนไม่มีเวรกรรมก็ดีไปแต่เรามองเป็นแค่บททดสอบหัวใจของเราไปข้ามมันไป ต่อไปบท ความเจ็บนี้มาเราก็จะไม่เจ็บอีกนะ ยกขึ้นมานะหัวใจของใครนะเป็นอย่างไร จิตใจของใครเป็นอย่างไรยกมันขึ้นมาดู นะเราก็จะเห็นใจของเราเอง หรือว่า บางทีเราก็หัวเราะแต่กลับบ้าน ก็ร้องไห้ ต้องเศร้าอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนคิดไม่มีใครช่วยคิด ทีนี้แหละได้เวลา ที่เราจะยกหัวใจขึ้นมา เพราะอะไรนะมันถึงเศร้าเพราะอะไร มันถึงทุกข์ เวลาออกไปเข้าสังคมเข้าหัวเราะไว้ก่อน มีความสุขไว้ก่อน นะเพื่อให้มันดูว่า ชีวิตมีความสุข แต่พออยู่คนเดียว มันพิจารณาได้ ว่าเราสุขจริงหรือเปล่า อีกใจหนึ่งเขามีความทุกข์อยู่ นะปฏิบัติมัน พิจารณา หาดของ สิ่งที่เราเป็นอยู่ข้างในหัวใจนะ แล้วก็ผ่านมันไป นะพอสมควรกับ เวลานะ แล้วเราก็จะได้ สร้างบุญนะ เนื้อนาบุญนะ บุญมากบุญน้อยนะขึ้นอยู่ความรู้ขึ้นอยู่ที่จิตใจ นะอาจจะเวลามากแต่ไม่ได้ปฏิบัติ ให้ดีไม่ได้ศึกษา ไม่ได้พิจารณาให้ดีก็ เวลาไม่ใช่เป็นเครื่องตัดสิน นะ การที่เรา จะพิจารณาเรียนรู้เข้าใจ แล้วก็ แก้ไขได้นะ อันนี้ทางงาน นะเป็น เครื่องว่า อานิสงส์ของบุญ กุศลนะมากน้อยเพียงไหน หัวใจ ได้เรียนรู้กับตัวเองมากน้อยเพียงไหน ได้ศึกษาตัวเองศึกษาใจของเราได้มากน้อยเพียงไหน นะหรือ อย่างไรเราลองพิจารณาไปนะอานิสงส์ผลบุญ นะเขาจะแปลไป แค่เราทำพิจารณาอย่างนี้ นะ ความละเอียดที่อยู่ข้างภายใน ของเรานะเรากำลังล้างไปถึงหัวใจ ล้างไปถึงที่มันเก็บไว้นะ ความเศร้าไว้เก็บไว้คนเดียวนี่ก็เอาออกมาล้าง เอามาพิจารณาฟอกมัน นะ ก่อนจะแผ่เมตตานะให้กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะค่อยนำไปพิจารณาเอา นะวันที่ 23 เดือนมกรานะเราก็จะเปิด รับนะช่วงหล่อพระ นะ ทำพิธี บวงสรวงในการเจริญ วางศิลาฤกษ์นะในส่วนธรรมพุทธนโมพุทธายะ นะในการสร้างองค์พระพุทธชินราช หน้าตัก 12 เมตรสูง 19 เมตร นะเป็นองค์ที่ นะใหญ่ที่สุดนะ ใน โลกและใหญ่ที่สุดนะใน ที่เคยสร้างมานะ เป็นอานิสงส์บุญใหญ่ นะ ผู้ที่จะได้ร่วมสร้างก็คงจะ เป็นผู้มีเลื่อมใสศรัทธา นะคงจะเป็นคนที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาถ้าเคยได้อ่าน นะพระธรรมมาบ้างนะการสร้างพระใหญ่ จิตก็จะระลึกถึงนะ พุทธานุสตินะระลึกถึงพระใหญ่หัวใจก็จะเป็นพระ นะเพราะคนที่ไม่มีความศรัทธา ก็ไม่สามารถที่จะ ให้เป็นทานปัจจัยมา หรือทานแรงมาก็ไม่ เมื่อไม่มีความศรัทธาว่า มันเป็นบุญได้อย่างไร คนไม่มีศรัทธาจะไม่ได้ทำจะไม่ได้สร้าง เพราะว่าเขาไม่ศรัทธาในเรื่องบุญ นะบางคนว่าไม่จำเป็นนะ ขอให้มีกิน แต่การสร้างพระต้องมาจากจิตใจที่ศรัทธา ถ้าคนไม่ศรัทธา ไม่มีโอกาสที่สร้าง ได้สร้างเพราะหัวใจ ไม่มีไม่รู้จักบุญ นะ เมื่อเราเลื่อมใสศรัทธาใน คุณพระพุทธนะการสร้างพระพุทธนะ ก็ต้องเชื่อ ในพระธรรม ของพระพุทธนะ คือพระธรรมของพระศาสดานะว่าการสร้างพระมีอานิสงส์ ทำค้ำหนุนจิตใจหมายถึงจิตใจเราจะระลึก นะว่าเราได้สร้างบุญใหญ่ นะองค์ใหญ่เข้าปฏิอยู่ที่จิตใจของเรา นะเมื่อ มีจิตสำนึกนะถึงระลึกถึงองค์พระพุทธนะผู้เป็นเจ้าของศาสนา นะองค์พระธรรมคำสอน นะแห่งพระสงฆ์บางครั้งก็เป็นสาวก